สวัสดีค่ะทุกคน เราก็จะมารีวิว อ่าข้อสอบเนาะสำหรับที่ผ่านมา แต่ว่าที่ผ่านมาคือเป็น Final Exam เดี๋ยวเราจะมาอ่านความคิดเห็นจากเพื่อนๆก่อน อันนี้คือได้ถามเพื่อนไปคนหนึ่งอันนี้เพื่อนสนิทเนาะแบบว่า เออข้อสอบเป็นยังไงแบบคุณมีความรู้สึกยังไงกับข้อสอบ ตอนแรกเพื่อนก็จะยังไม่บอกก็บอกว่า เออเนี่ยเราจะทำ YouTube รีวิว เพื่อนก็บอกโอเค เดี๋ยวไอจะบอกเองบอกว่า Well, it wasn't very hard, but finance and statistics gave me a major headache. Otherwise, it was pretty good. โอเค ความคิดเห็นก็คือเหมือนกัน ทุกคนฟังสำเนียงก็ออกไหมอะคือสำเนียงเราจะแปลกๆนิดนึงอะกลัวทุกคนฟังไม่ออก เอางี้ เพื่อนก็บอกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ ยกเว้น Finance กับ Statistics ก็คือมันจะทำให้เขาปวดหัวนิดหน่อย ซึ่งยอมรับมากๆ เดี๋ยวจะบอกก่อน ก้อยสอบทั้งหมด หกตัวปะขอแป๊บนึงนะสองสี่อ่ะหกตัว ก็ตามวิชาที่เรียนเนาะ อันแรกอะขอหยิบ
แป๊บนึง อันแรกก็
สอบ Community Service ก็คือสอบวันศุกร์ใช่ไหม Community Service อันนี้จะบอกว่าอะไรดี สอบเป็น Presentation เออ คลิปก่อนหน้าพูดไปแล้วเนาะอ่ะข้าม ขอข้ามเป็น อ่ะ จี เอ็ม ที ก็เหมือนจะพูดแล้วแม้เป็นเหมือนวิชาเกี่ยวกับการบริหาร ต่อไปก็เป็นเอาเป็น ดี เอส ซี มันก็คือวิชาที่เป็น Statistics นั่นแหละ แต่ว่าเกิดเหตุประท้วงพอดีในเมืองก็ทำให้เขาตัดเน็ต ก็เลยอาจารย์ก็เลยเลื่อนวันสอบเป็นสัปวันที่แปดแทน Eco คือวิชาหลักๆส่วนมากอ่ะมันจะเป็นแนว พื้นฐานถูกไหมเพราะเป็นปีหนึ่งเทอมหนึ่งเป็นค่อนข้างจะเหมือนให้เขียนความคิดตัวเอง เขียนแบบว่าเราอ่ะเข้าใจขนาดไหนอ่ะเราชอบประโยคนึงมากของพี่คนนึงแบบว่า อาจารย์เขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ได้อยากรู้ว่าเราอ่ะเข้าใจแค่ไหน แต่เขาอยากรู้ว่าที่เขาสอนไปอ่ะเป็นยังไงแป๊บนึงขอไปอ่านก่อนไม่มั่นใจแป๊บเดียว อาจารย์เคยพูดไว้ว่าจริงๆข้อสอบอ่ะไม่ได้สนใจว่าเราอ่ะจริงๆคิดยังไงแต่เราอ่านที่อาจารย์สอนมามากแค่ไหนแล้วใน แล้วในที่อาจารย์สอนมันก็คือการ discuss ให้ดูแล้ว ก็ประมาณนี้ก็แบบเออจริงเนาะ เหมือนอาจารย์ก็คืออยากรู้ว่าอาจารย์สอนมากแค่ไหน เขาสอนเป็นยังไง เขาเรียกอะไร ดูสิ่งที่เราสอน ดูสิ่งประมาณนี้แหละ เพราะว่าในคลาสอะก็คือมีการ discuss ถกเถียงกันตลอดเวลาเนาะ ไม่ได้ถกเถียงแบบ หุยหัวเราะนะ ถกเถียงที่นี่หมายถึงแบบว่า เออ มันควรจะเป็นอย่างนี้ไหม ทำไมมันเป็นอย่างนี้ แบบคลายความสงสัย แบบทุกคนแชร์ไอเดีย แชร์ความคิดของตัวเอง ตัว Eco ส่วนมากก็จะเป็นเหมือนพวก พวก Eco Marketing จี เอ็ม ที อ่ะ ส่วนมากพวกเนี้ยจะเป็นแบบแนวทฤษฎีถามว่าอันเนี้ยมีอะไรบ้างและแต่ละแต่ละอย่างคืออะไร คือจะบอกว่าข้อสอบอ่ะมันหกสิบคะแนนแต่ให้ทำสองชั่วโมงครึ่ง ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ซึ่งมันทำไม่ทันแบบว่ามันแบ่งเป็นสอง section เนาะ section แรกอ่ะก็คือมีห้าข้อเลือกทำหนึ่งข้อ ห้าข้อใหญ่เลือกทำหนึ่งเลือกทำสี่ข้อไม่ทำหนึ่งข้อ แล้วก็อีก section หนึ่งสองข้อใหญ่เลือกทำหนึ่งข้อ คือแล้วแต่ในข้อนั้นนะแล้วแต่อาจารย์จะถามกี่อย่าง คือบางคนอะถามคำถามง่ายๆเลยนะว่า อันเนี้ยสมมุตินะ A อ่ะสมมติตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีอะไรบ้าง แล้วแต่ แล้วก็อธิบายแต่ละอย่าง พร้อมยกตัวอย่างประกอบ ซึ่งในที่อาจารย์ถามอะสมมติบางอย่างมันมีสิบอย่างยี่สิบอย่างอะไรก็ต้องอธิบายในสิบอย่างยี่สิบอย่างนี้พร้อมยกตัวอย่างประกอบแบบโหพิมพ์แบบไฟลุกอะทำไม่ทันทุกคน อันนี้คือจะบอกว่าเวลาคือทำไม่ทันจริงๆ และตัว Finance กับ ดี เอส ซี ดี เอส ซี ก็คือ Statistics เนาะ สถิติอะทุกคนง่ายๆ โอ้โห <sighs> สติสถิติจะพูดยังไงดีอะ คือ อ๋อ เอางี้ดีกว่า คืออาจารย์ให้โจทย์มา เออของเราสถิติจะเรียนกับคู่กับ Excel ถูกไหม แล้วเขาก็จะให้ทำกราฟเป็น bar graph หรือ pie แล้วก็เป็น pie chart ใช่ไหม แล้วทุกคนไอ้กราฟอะที่เป็นกราฟแท่งอะมันก็เขาเพื่อนเราอะถามเพื่อนว่า เออ คือให้ทำใน Excel หรอ แล้วเพื่อนก็ถามอาจารย์ให้ว่าทำใน Excel หรอ หรือว่าเขียน แล้วอาจารย์ก็ตอบว่าเขียนอย่างเดียว แล้วแบบไอ้กราฟแท่งอะเราอะเขียนเราโอเคได้ มันเขียนง่ายใช่ไหม แต่ไอ้กราฟวงกลมอะแล้วเราเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์อะโอ้โห แบบเฮ้ยมันไม่ใช่ที่สิ่งที่คนจะเขียนมืออะแต่ก็แบบโอเค ก็ได้วะ เขียนมือก็เขียนมือสร้างจินตนาการขึ้นมา แล้วก็เขาก็ให้ทำ คือตอนเนี้ยเทอมสองมันก็จะเป็นเรียนเรื่องสถิติกับความน่าจำเป็นรวมเรียนในควบคู่กันเรียนไปด้วยกัน แล้วเขาก็จะมีทั้งถามทฤษฎีและก็ข้อสอบให้ทำเหมือนกัน ซึ่งยากในหนึ่งข้อมีให้ทำเสร็จแล้วที่ให้ทำให้อธิบายว่าอันเนี้ยเพราะอะไรเพราะอะไร เสร็จแล้วมันจะเป็นแบบ อ่ะ สมมติข้อหนึ่งคำถาม A คือให้ทำและในคำถาม A ก็มีย่อย เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ใช่ไหม เอ หนึ่ง ก็บอกว่าอันนี้คือเท่าไหร่นี้คือเท่าไหร่นี้คือเท่าไหร่ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะในแต่ละอันก็จะบอกอีกว่า ความหมายเออบอกว่าให้อธิบายว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นี้ แล้วก็มาคำถาม B ก็คือเป็นทฤษฎีของในข้อนั้น เออ ประมาณนี้หลักๆก็มีประมาณนี้ Finance Finance ก็คือให้ทำเหมือนกัน มีโจทย์ให้เขียน เหมือนจะให้ ให้เขียนบัญชี ให้ทำบัญชีหนึ่งข้อสองข้อประมาณเนี้ย Finance ไม่ยาก แต่แบบ เขาเรียกอะไรอะมีให้คิดนิดหน่อย ถ้าถามว่า Finance กับ ดี เอส ซี อ่ะ เอ่อ Statistics ที่ให้คิดอะไอสถิติอะยากกว่า มันไม่เชิงให้ ไม่เชิงว่าคิดยาก เชิงประมาณว่ามันเยอะเกินไป เออ แล้วก็แบบ โอเค แล้วก็ Finance Finance ก็ค่อนข้างมีทฤษฎีเยอะ มันก็ไม่เท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน Marketing คือแบบเป็นสิ่งที่ถามเยอะ ถามเยอะแล้วไม่พอมันย่อยเยอะมากอะ Marketing แบบ oh my god โอเค อืม แล้วก็มีอะไรอีกที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็จะมารีวิวประมาณนี้ ตอนนี้ก็อยู่ช่วงรอวีซ่ามาเนาะ ก็น่าจะได้อาทิตย์หน้า เขาบอกว่าประมาณ สิบสี่ วัน ถ้าได้วีซ่ามาแล้วก็เดี๋ยวจะลงให้ดูตามที่สัญญา แล้วก็ฝากติดตามช่องก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย ใกล้จะได้ไปอินเดียแล้วเตรียมตัวแหละ เดี๋ยวต้องไปตรวจโควิด เสร็จแล้วก็เออต้องไปเตรียมตัวซื้อตั๋วเตรียมของตรวจโควิดอีกเนาะ คือภาษาอังกฤษเราอะพูดเลยว่าไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นอะแต่เราก็ต้องสู้ เพราะเราจะต้องไปเรียนแล้ว วันนี้ก็คือเป็นวันปฐมนิเทศ วันตรุษจีนพอดี แล้วก็คือมันเชิงปฐมนิเทศเทอมสองอะก็ประมาณวันสองวันเป็นแบบว่า เออแนะนำอาจารย์แบบได้เจอแบบใกล้ชิดผู้บริหาร และก็แนวทางการเรียนในเทอมสองว่าเป็นยังไง นี่เราก็เขียนจดหมายไปบอกเขียนเมลไปบอกอาจารย์แล้วว่าเราไปไม่เออเราไม่สามารถเข้าคลาสได้ เพราะว่ามันตรงกับตรุษจีนเราต้องมีพิธีบาบาบา และอาจารย์ก็ส่งเมลบอกไม่ต้องกังวลนะ you โฟกัสกับสิ่งที่ you ทำเต็มที่ได้เลย แล้วเขาก็ส่งเมลลงทะเบียนมาทีหลัง อันนี้คือวิชามีเจ็ดวิชาในเทอมสอง นี่หนึ่ง นี่เทอมสองจะมีเจ็ดวิชา แล้วก็มีเราลง minor ไปตัวหนึ่ง minor มี minor เขามีให้เลือกก็คือมีเป็นเอ่อ คือเขาไม่บังคับนะ จะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้แต่ก็ลงเนาะ minor คือมีศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ ผู้บริโภค ขอโทษทุกคน ศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภค จิตวิทยาของจิตวิทยาที่เป็นศึกษา สังคมรูปแบบของผู้บริโภคประมาณนี้ แล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับบริษัท มี Finance and Accounting หนึ่ง ซึ่งเราก็เรียนอยู่แล้ว แล้วก็มี skill ผู้บริหาร ซึ่งก็ลง skill ผู้บริหารไป เพราะว่า ตัวพวกศึกษาพฤติกรรม พวกอะไรพวกเนี้ยมันมีอยู่ใน Marketing อยู่แล้ว แล้วก็กฎหมาย แล้วก็ไม่รู้จะเรียนทำไม เพราะเราอยู่ไทยเนาะ เราก็ค่อยกลับมาเรียนปโทที่ไทยได้ ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็เทอมสองก็รวมไปเสร็จ น่าจะแปดตัว เยอะ เยอะจริงๆ ยังไงก็จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย คลิปรีวิว